รุ่นนี้นะคะพี่จะเป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้าไหม่สลาบนะเนื้อผ้าค่ะพี่จะเบานะตัวนี้จะผ้าลื่นเย็นใส่สบายนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะไม่มีซับไหมนะคะผ้าดีมากๆตัวนี้นะคะพี่งานจะเป็นขอบปกแบบนี้นะคะพี่แล้วก็กระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยแขนนะคะพี่ใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวงานอของสาวอวดนะตัวนี้นะคะพี่มีกระเป๋า้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างนะคะพี่ กรเ,เป๋าลึกใช้งานได้จริงนะคะพี่ส่วนด้านหลังค่ะพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยเป็นลายดอกเล็กๆนะพี่แบบนี้นะคะสวยมากๆตัวนี้รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้า5 2ความยาวชุด45นิ้วนะแขนยาว17นิ้วค่ะพี่เป็นฟรีไซส์มีไซส์เดียวนะคะพี่แนะนำอ,อกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะใส่สวยนะเป็นฟิลใส่สบายๆค่ะพี่รุ่นนี้พิเศษนะคะพี่ผ้าดีมากๆให้พี่แค่ 239เท่านั้นเป็นผ้าไหมสลบับอัดย่นนิดๆน,นะคะพี่พี่ฟังสีที่พูดหลักเวลาพี่พูวลาพ่สั่งค่ะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไล์อยู่กับแสงค่ะสีอัดมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงแลวอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสตามาด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสําคัญอย่าลืมจํารหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพ่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่พื้นนะจะเป็นสีขาวออกครีมนะและลายจะเป็นดอกไม้เล็กๆนะคะพี่เป็นสีเหลืองสลับชมพูสวยมากๆค่ะลายดอกเล็กๆนะตัวนี้เลขสีขาวนะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะพื้นจะเป็นสีชมพูนะคะพี่และลายดอกไม้เล็กๆนะคะพี่จะเป็นสีแบบบานเย็นออกแบบแล้วก็มีดอกสีครีมสลับสลับนะสวยมากๆค่ะพี่ตัวนี้นะ เลีกสีชมพูนะคะสีต่อไปนะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะพี่พื้นเป็นสีฟ้าและลายดอกไม้เล็กๆจะเป็นสีเหลืองกับสีน้ําเงินนะคะสีที่แม่ค่ะเห็นเป็นแบบนี้นะลูกค้าตัวนี้เรียกสีฟ้านะคะพี่ให้พี่แค่สองสามเก้านะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดํานะพื้นจะเป็นสีดําค่ะและลายดอกไม้เล็กๆจะเป็นสีชมพูอย่างนี้นะ ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่าส่ง29บาทหน่อใจเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มคะ่ะรุ่นนี้เป็นชุดก็ไม่บอกเพิ่มคะ่ะรุ่นนี้เป็นชุดเดสนะพี่เป็นผ้าไหมสลาบผ้าดีมากๆค่ะไหมสลับเนื้อเบานะลื่นเย็นใส่สบายคะ่ะพี่ตัวนี้ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดํานะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะพื้นจะเป็นชมพูนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่ตัวนี้